ของคุณครูวีรชาติพ้นภัยเนี่ยคิดว่าควรจะมีผู้นำในคุณลักษณะแบบไหนหรือว่ามีภาวะผู้นำแบบไหนหรือว่า มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ กำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตภาคตะวันตกเนี่ยค่ะ
ความคิดเห็นครับ คือเท่าที่คุกคีอยู่นี่นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่นี่ก็ ค่อนข้างดีครับแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องดี นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ ส่วนมากก็ ผู้ใหญ่ที่นี่ก็ นะครับจะรู้จักกับชุมชนนะครับเพราะว่ามันหมู่บ้านไม่ค่อยใหญ่นะครับ ที่อยากก็คือเรื่องยาเสพติด ให้ผู้ใหญ่กำนันช่วยมาดูแลให้หน่อยครับเพราะว่ายาเสพติดเยอะมาก
แถวนี้เหรอคะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็ ส่วนมากที่นี่จะทำเรื่องการเกษตรกัน นะครับเรื่องน้ำแต่ก็แก้ไขได้เยอะครับเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่กำนันก็สามารถที่จะดึงงบ ที่ จังหวัดให้มา5 ล้านอย่างนั้นเขาก็มาช่วยได้เยอะครับ
อืม แล้วเคยเห็นข้อดีของข้อเสียของผู้ใหญ่บ้านที่นี่บ้างไหมคะข้อดีสมมติข้อดีก่อน
ข้อดีนะฮะ
อือฮึ
หนึ่งเช่น ประชาชนให้ความเดือดร้อนเนี่ยได้รับความเดือดร้อน
อ่าฮะ
เกิดอุบัติเหตุบางทีผู้ใหญ่กำนันก็ ช่วยประสานงาน เรื่องไฟฟ้าดับ เรื่องบริโภคตอนนั้นมีน้ำท่วมอยู่ครั้งหนึ่งครับผู้ใหญ่กำนันก็ เต็มก็ช่วยเหลือเต็มที่ครับ
อือฮึเรื่องบริโภคนะคะ
ครับ
อือฮึแล้วก็ มีการรณรงค์ในการด้านของเขาเรียกว่าอะไรอะในด้านของประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ย
อ๋อมีครับมีครับอย่างเช่น
มีไหม
มีวัดถิ่นของที่นี่
มีการ
เด่นเด่นไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่วันสงกรานต์ใช่ไหม
คือมีการสนับสนุนและส่งเสริมในด้านของ วัฒนธรรมประเพณีไหมคะมีส่งเสริมไหมมีส่งเสริมไหม
อ่า สงกรานต์ มีฮะมีครับอย่างเช่นวันสงกรานต์ก็ ทาง กำนันผู้ใหญ่ก็จะจัด อะไรเขาเรียกอะไรนะ ที่ให้คนแก่มาเขาเรียกอะไร
รดน้ำผู้สูงอายุ
รดน้ำสูงอายุที่วัดบางเย็น
น้ำผู้สูงอายุค่ะ
แล้วก็ วันสำคัญก็วันพ่อวันแม่ ผู้ใหญ่กำนันก็จะ เกณฑ์ลูกบ้าน เอารถไถไป ไม่รู้ถูกเขาเรียกทางไงพี่ไปแบบพัฒนาเรียกพัฒนา
ไปชุมชน พัฒนาในชุมชนหรือว่า
ชุมชน
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือพัฒนาสิ่งแวดล้อมในด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติ
อ่า ใช่ใช่
หรือว่าขุดลอกคลองหรือว่า
อ่า
ไอ้พวกต้นไม้อะไรกิ่งอะไรที่มันเยอะๆอย่างเงี้ยก็มีการพัฒนา
โอ้โหนี่ครับ มีครับตัดต้นไม้ที่ริมทางเพราะว่าของ หมู่
พัฒนาชุมชนอือฮึ
วังเย็นเนี่ย มันติดถนนทุกหมู่เลยอะเขาก็จะไปตัดต้นไม้บ้างอะไรบ้างเนี้ย
อือฮึ ค่ะ โอเคข้อเสียนะคะมีข้อเสียไหม
ก็เสียกันทางนี้บ้านก็ เออ อย่างแรกเลยบางที อย่างที่พี่ว่านะดำรงตำแหน่งนานนานไปอ่ะอาจจะ ลืมไปบ้าง ให้ความสนใจน้อยลง
อือฮึให้ความสนใจน้อยลง
ใจน้อยลงให้สนใจกับลูกบ้านน้อยลงเพราะว่าตัวเองก็ครองอำนาจมาแบบ
นาน
โอ้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะน้อยๆจนถึงจะเกษียณกัน
อือฮึ
เนี่ยคือว่าข้อเสียคิดว่าจะเป็นข้อนี้
ค่ะแล้วข้ออื่นมีไหมข้อสอง
อืม
ข้อสองอย่างเงี้ย
อืมคิดไม่ออก มีอะไรบ้างที่แนะนำไหม
เวลาเราลูกบ้านไปเนี่ยเขาได้อยู่บ้านไหมอะไรเงี้ยเวลาหรือว่า
เออก็มีเออใช่ใช่ใช่
จะให้เซ็นเนี่ยเขาจะอยู่บ้านไหม อืม
ก็มีเหมือนกันนะครับที่แบบเพราะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนมากก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรอะอาจจะไปธุระไปทำสวนทำนาแล้วก็ไม่เจอบ้างอะไรเนี้ยแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้มันก็สะดวกขึ้นนะเพราะโทรศัพท์ก็มีทุกคนอะ
อืมใช่ถูกต้อง
อืม
แล้วข้อเสียมีสองข้ออีกข้อนะ เออ เรียกว่าไงนะเช่นมีการทำโครงการหรือว่าอะไรเงี้ยเขาโปร่งใสไหมเราตรวจสอบได้ไหมแล้วก็มีการเรียกลูกบ้านมาประชาคมก่อนไหม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้มีใช่ใช่ใช่ที่เนี่ยเป็นที่ประชาคมของหมู่หมู่สี่ใช่
มีใช่ปะ โรงเรียนนี้เลยใช่ไหม โรงเรียนเนี่ยนะอ๋อ
ใช่ครับ
งั้นเอาเป็นข้อดีดีกว่า
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่า
สี่
เวลามีงบประมาณมาเนี่ย
อืม
ก็จะมีการ
แต่งบประมาณไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แถวๆที่รู้จักกำนันนะส่วนมากจะ
มีนะคะ
ลง ก็เออเออเออใช่ใช่มี
มีการ
อืมแต่ผมไม่ค่อยแน่ใจแต่ประชาคมหมู่บ้านอะรู้สึกว่าแต่ผมอะอยู่หมู่สามแต่หมู่สามเนี่ยกำนันจะ
ประชาคมหมู่บ้าน
ประชาคมบ่อยนะจะมีเพราะเขามีเงินในนี้ด้วยนี่เขาเรียกเงินอะไรนะ อ่า อะไรวะเงินอะไรผมไม่แน่ใจที่มันเงินล้านอะ
ของ อ๋อไอเงินล้านนั้นเงินล้านนั้นกู้เงินทุนล้านนั้น
ไม่ใช่ เออเออเออ
มันต้องหลายปีทีนี้มันเป็นเชื่อมโยงกันไง
อืม
มันเชื่อมโยงกันถ้าเขาเป็นกำนันมานานอ่ะมันมีมาต้องเกือบ10 ปีแล้วนะ
ปีเออ
เงินล้านที่ว่าคนละ20,000
20,000ใช่
คนละ20,000 บาทแสดงว่าเขาบริหารเงินตรงเนี้ยยังอยู่
อืม อยู่อยู่
ยังอยู่
อืม
โอเค แล้วก็ คุณครูคิดว่าจะมีข้อเสนอแนะอะไรคือ ข้อเสนอแนะให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ใน ทั่วๆไปอ่ะไม่ใช่ไม่เป็นเฉพาะที่ตรงเนี้ย
อืม
ควรมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างคะ
ส่วนนะ
ค่ะ
ก็เรื่อง ที่รัฐบาลให้มาที่ว่าจะเลือกตั้ง4 ปี
อ๋อก็คือก็
ก็เห็นด้วยนะก็คิดว่าเห็นด้วย
ควรมีการเลือกตั้ง
ครับ
ในทุกๆ4 ปีหรือ 5 ปี
สี่ปี สี่หรือห้าใช่ไหมฮะ
5 ปี
สี่หรือห้า
ในทุก
ครับ
ทุก4 ปีหรือ5
ถ้า
ปีนะ น่าจะเป็น5 ปี
ห้าใช่ไม่ใช่สี่นะน่าจะห้านะ
ถึง 5 ปีน่าจะเป็น5 ปี เพราะว่าเพราะไม่อยากให้ถือครองอำนาจนานเกิน
ครับใช่ใช่ เพราะว่าถ้าผู้ใหญ่กำนันแบบ อะไรนะมีความสามารถจริงเดี๋ยวลูกบ้านก็เลือกเข้ามาอีก
ใช่ แล้วก็ข้อเสนอแนะต่อไปล่ะคะ
ไม่มี นึกไม่ออก
นึกไม่ออก โอเคพอแล้วค่ะอาจารย์